แก้ให้ผมแหน่พี่นัท อายหมู่แฮง สวัสดีครับ ช่างนัทสักลายสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร มื้อนี้มาพ้อกับงานแก้ครับ รอบที่ 2 รอบแรกก็ลากเส้นไป 6 ชั่วโมงครับผมเนี่ย ลากเส้นแล้วก็เฮ็ดเงาเฮ็ดหยังไป 6 ชั่วโมงรอบแรก มื้อนี้ก็มาเฮ็ด 7 ชั่วโมงครึ่งครับเนี่ย ก็ตัดคลิปโพสต์ภาพนิ่งแล้วก็มาพากย์คลิปต่อเลยครับผม เทคนิคมื้อนี้ก็ใส่เข็มลงสีลงเงาเบอร์ 13 เข็มอีลิทครับผม ใส่ไฟอยู่ 6.5 เนาะครับ ส่วนเทคนิคเงาก็ดำ 100% แล้วก็ใส่ดำ 7 หยดครับมื้อนี้ อัน 7 หยดนะก็ผสมน้ำเกลือครับ สูตรผมเด้อ ผู้อื่นใส่มิกใส่หยังผมก็บ่ฮู้กัน อันนี้เทคนิคช่างนัทครับผม กะสีส้มแหน่ สีแดงแหน่เนาะ ดอกซากุระ แล้วก็สีเขียว แล้วก็สีชมพู เอาสีชมพูนี่ใส่พิงค์เลยเด้อครับ บ่แม่นมาเจนต้าเด้ เอาพิงค์ไปเลย เอาแบบชมพูอองตองเลยต่อไป เพราะว่าลูกค้าเป็นคนผิวขาวอยู่แล้ว อันเดิมทีนะครับ กะตึงหนังให้มันได้ครับ ที่เว้ามานี่ก็ได้ บ่ว่าสิเป็นจุดใดครับผม โฟกัสไปทีละจุดครับผม ตึงหนังให้มันได้ ถ้าตึงหนังได้นี่บ่จำเป็นต้องกดครับผม กะฝนไปเร็วๆครับ ข้อมือเร็วๆ กะมีเอฟซีใหม่ครับ เพิ่นมาคอมเมนต์อยู่หั่น ผมก็ตอบไปอยู่ กะกำลังหัดสักครับว่าซั่น ติดตามมันเด้อครับ อันผมกำลังหัดสักว่าซั่น เอฟซีครับว่าซั่น กะเข้ามาเอาความรู้หรือว่าวิชาไปฟรีๆได้เลยครับ เพราะว่าผมก็แบ่งปันให้ตลอดเนี่ย กะปล่อยเข็มอยู่ประมาณ 2 ถึง 3 มิลครับผม กะแล้วแต่สภาพผิว หม่องขี้ตาแลแน่ เพราะว่าหม่องไหล่ หม่องหน้าแขน หม่องท้องแขน กลางแขนนี่ ความหนาบ่ส่ำกัน เฮาก็ปรับเข็มซอยไปครับผม กะบ่แม่นว่าสิเอาส่ำเก่าเด้ กะปรับซอยไป เอียงเข็มให้มันได้ครับผม เอียงจัก 45 องศา อันที่เห็นน่ะผมกะเอียงประมาณผมนั่นแหละครับ กะขี้ซ้ายเด้อครับน่ะ สังเกตดีๆเด้อ สิเคียงๆตานะจักหน่อย ช่างเป็นคนขี้ซ้าย กะตรงนี้เป็นน้ำ ผมใส่อยู่ 7 หยดนะครับ ตอนเฮาเห็นนี่สิทรงเข้มๆดอก แต่ว่าลอกมามันสิเป็นน้ำหนัก เฉดน้ำหนักเงา 7 หยดน่ะนะครับ จะบ่ต้องดำหลายครับ บ่ต้องเน้นให้มันดำหลายครับ มันเป็นบั้งน้ำ น้ำเขาเอิ้นบั้งเนาะ เป็นน้ำแบบบั้งแบบเป็นพัดนั่นละ บ้านเฮาเอิ้นพัด เอาเอิ้นพัดนั่นละ จั่งเข้าใจง่ายๆเนาะครับ เอาที่เข้าใจง่าย บ่ต้องให้มันถูกต้องก็ได้ ว่าแต่เฮาเว้าเข้าใจกันง่ายๆครับผม มนุษย์สื่อสารกันด้วยการพูดเนาะครับผม เห็นบ่ครับ แต่ละหม่องนี่ตึงหนังตึงหยังก็แต่ละจุดบ่คือกัน โอ้ ตรงนี้กะสิตึงยากนะจังหน่อยครับ เป็นคล้ายๆแบบเกือบฮอดขี้ตาแลเลยนะครับเนี่ย เบิ่งแหน่ ก็ตรงหลังๆแขนนี่แหละครับ ก็เป็นน้ำ อันนี้ผมใส่เจ็ดหยดครับ ซุมเนี่ย เจ็ดหยด แล้วก็หม่องดำ 100 เปอร์เซ็นต์ ก็คือดำ 100 เปอร์เซ็นต์ ส่วนดอกซากุระนี่ก็จั่งที่บอกแหละครับ สีพิงค์ แล้วก็สีเขียวกาดกรีนครับผม แล้วก็สีเขียวนี่ก็เฮ็ดตรงใบ แล้วก็ตรงใจมันข้างในนำ แล้วก็ตรงอันวงกลม ตรงดอกซากุระที่ผมวงกลมไว้น่ะก็เอาสีแดง สีส้มก็ได้ครับ ถ้าลูกค้าผิวเข้มหลายก็บ่ต้องเอาเหลืองไปใส่ เพราะว่าเหลืองมันสู้ผิวเข้มบ่ได้ เอาส้มไปใส่ก็ได้ เอาแดงไปใส่ก็ได้ครับผม มันธรรมชาติมันบ่มีผิดมีถูกดอกครับ มันบ่มีสแตนดาร์ด ว่าแต่เฮาเฮ็ดออกมางามก็พอแล้วครับผม ก็รวมแล้วเป็น 13 ชั่วโมงครึ่งครับมื้อเนี่ย อันที่เห็นเด้ ที่เห็นมื้อนี้แหละครับ 13 ชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาใส่ดอกบัวใต้ท้องแขนครับ ผมหาแบบไว้แล้ว ก็วัดขนาดไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ให้มันรอบแขนน่ะนะ เพราะว่ามันคนเก่าเฮ็ดไว้น่ะ มันกระเทินครับผม สิรอบก็บ่รอบ สิครึ่ง สิแขนรอบสองท่อนก็บ่รอบนะ แขนสองส่วนก็บ่เป็นสองส่วน ก็ธรรมดานะครับ สักมาแต่ดนละ สามสี่ช่างเลยเด้อครับเนี่ย พี่นัทเป็นช่างที่สี่เลยเด้อครับเนี่ย ว่าซั่น โอ้ย ขอให้มันจบอยู่นี่เด้อครับผม <laughs> พู้น สักไปตั้งแต่บ่าวแวงพู้นละ อยู่บ้านกุดจิกครับผม น้องอาม แต่อำเภอสว่างแดนดินเฮานี่ละ กับเฮ็ดงานอยู่เกาหลีพู้นละครับ เวลาถอดเสื้อถอดหยังเว้ากับหมู่เนี่ยครับ โอ้ย ถืกหัวล้อบูลลี่ครับผม หัวล้อบ่พอเด้อ อันย่างมาฮื้อเสื้อเบิ่งพร้อมซั่นเด้อ โอ้ย ผู้มึนมันก็มึนน่ะนะครับ ก็ได้ผลิตภัณฑ์ม่อนอิงครับผม ดูแลหลังสักไปซองหนึ่งครับผม ผู้ใดมาสักกับช่างนัทนี่สิแถมไปสู่คนทุกซองเลยครับผม ช่วยให้ผิวสวยสุขภาพดีครับผม ลดอาการคัน ลดอาการอักเสบครับผม ช่วยให้ผิวสวยสุขภาพดีก็คือล็อกสีแหละครับ ว่าแต่เจ้าบ่ไปเกาไปแกะไปงัดไปแงะ แล้วก็ไปตากแดดมันคัก ถ้ามันลอกออกเป็นเหลี่ยมๆ เป็นนางแก้วนะก็ใช้ชีวิตได้ปกติเลยครับ แต่ว่าอย่าไปหาชนแดดเลยครับ อย่าไปหาสาปลา อย่าไปหาตึกแหเลยเด้อ อย่าไปหารับจ้างเกี่ยวข้าวอะไร ก็พยายามใส่เสื้อแขนยาวนะครับ ถ้าจะไปชนแดดก็ได้ ก็ที่เห็นนี่ก็ 13 ชั่วโมงครึ่งหมดแล้วครับ ที่สำคัญที่ขาดบ่ได้เลยก็แฟนเพจ แฟนตัวยง ทุกท่านเลยครับผมที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจช่างนัทอยู่ตลอดเวลาเลยครับ ที่พากย์มีกำลังใจพากย์อยู่ซุมื้อนี่ก็ โอ้ย ย้อนแฟน FC น่ะครับ แต่เซ็ดหล่วยแบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับผมเนี่ย ก็เพจติดแดงอยู่ครับ ผู้ใดเก่งๆ ดูแลเพจก็มาอยู่เบื้องหลังให้เด้อครับผม มาเอายอดวิว มาแบ่งเงินกันครับผม ช่างนัทบ่ได้เก่งทางด้านนั้น เพจติดแดงอยู่ครับ ก็จกเงินเจ้าของนั่นละ มาเฮ็ดเสื้อแจกให้แฟนเพจก็ได้ ครับ ผู้ใดเก่งก็มาเลยครับ ยินดีต้อนรับมาอยู่ในทีมงานเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกัน สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ